ไม่มั่นใจในตัวเอง 5 สาวไอดอล K-POP ไม่ค่อยมีความมั่นใจในรูปร่างของตัวเอง ยิ่งเวลาขึ้นสเตจเต้นโชว์จะยิ่งรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจมากเท่าไหร่นัก วอนยองวงไอไอดอลสาวเจนใหม่ที่มาแรงมากและน่าติดตามอยู่เสมอ จางวอนยอง ลูกครึ่งเกาหลีไต้หวัน ด้วยความที่สวยครบเครื่องทำให้เธอมักถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์อยู่เสมอ ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็มักจะมีกระแสดราม่าเกี่ยวกับตัวเธอเข้ามา แต่ที่ผ่านมาเธอก็ไม่เคยหวั่น แต่มีสิ่งหนึ่งที่เธอไม่มั่นใจในตัวเองมากที่สุด ก็คือในเรื่องของขายาวที่ยาวจนเกินไป ซึ่งวอนยองนั้นมีส่วนสูงอยู่ที่ 173 เซนติเมตร เคยออกรายการและวัดความยาวของขาตัวเองแล้ว ขาของเธอนั้นมีความยาวอยู่ที่ 107 เซนติเมตร ซึ่งถือว่าเป็นขาที่ยาวมากๆ แต่ถือว่าสมส่วนเพราะใครหลายๆคนต่างก็อยากมีขาที่สวยงามและยาวแบบเธอ เคยออกมาบอกเคล็ดลับขายาวสวยแบบนี้ด้วยว่าเป็นคนไม่ค่อยเครียด นอนเร็ว นอนก่อนเที่ยงคืน แต่นั่นกลับกลายเป็นว่าคือสิ่งที่ทำให้เธอไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเอง จนเคยออกมาพูดในรายการหนึ่งด้วยว่าเวลาถ่ายรูปออกมาขาจะดูยาวมากเลย บางทีก็ต้องแต่งรูปให้ขามันสั้นลงมา ถึงขั้นทีมงานในรายการลองชูภาพที่วอนยองแต่งแล้วกับยังไม่แต่งมาเทียบให้ดู ว่ารูปปกติขาของเธอนั้นยาวมากจริงๆ ซึ่งนั่นกลับเป็นเรื่องที่ทำให้วอนยองไม่ค่อยมีความมั่นใจในขายาวของตัวเอง อีจีอึนหรืออีกชื่อที่รู้จักกันในนามว่าไอยูนักร้องนักแสดงสาวมากความสามารถไม่ว่าจะร้องเพลงหรือการแสดงก็ปังตลอด เป็นสาวตัวเล็กตัวน้อยแต่เห็นแบบนี้เธอก็มีปมด้อยที่รู้สึกไม่ชอบเอามากๆ ซึ่งเธอเคยบอกเอาไว้ด้วยว่าเป็นคนที่ไม่ชอบมือของตัวเองเพราะรู้สึกว่ามือเล็กจนเกินไปจนทำให้หน้าดูใหญ่มากยิ่งขึ้น เธอยกตัวอย่างท่าเต้นกับมือในเพลง You and I และยังได้บอกด้วยว่าเพราะว่ามือเล็กมากจนทำให้เวลาเต้นต้องพยายามยื่นมือออกมาด้านหน้าให้มากที่สุด แต่ทำถึงขนาดนั้นแล้วหน้าก็ยังดูใหญ่กว่ามืออยู่ดี มุมจากภาพเวลาคนอื่นเห็นเขาก็พูดกันว่าเด็กคนนี้หน้าใหญ่จริงๆเลย นั่นเลยเป็นสาเหตุที่ไอยูไม่ชอบมือตัวเองเอาซะมากๆลิซ่าแบ็คพิงค์ฉายาหน้าม้าเหล็กต้องยกให้เธอคนนี้เลยสำหรับสาวลิซ่าลลิสามโนบาลสมาชิกจากวงแบ็คพิงค์ที่ใครต่างก็คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วกับทรงผมหน้าม้าของเธอ ไม่ว่าจะทำผมทรงไหนหรือทำสีอะไรสัญลักษณ์ประจำตัวเธอก็คงไม่พ้นหน้าม้า ซึ่งเธอนั้นเป็นคนที่ไว้ผมหน้าม้ามาตั้งแต่ยังเด็กๆ เป็นสิ่งที่หวงแหนมาก หากเมื่อไหร่ที่จะได้ออกงานหรือโชว์ตัวที่ไหนแล้วไม่มีหน้าม้าจะหมดความมั่นใจในตัวเองในทันที และยังชอบโดนแซวด้วยว่าทำไมผมหน้าม้าไม่เคยขยับเลยสักนิดทั้งๆที่ลิซ่าเป็นคนที่เต้นแรงมาก แต่ผมตรงส่วนด้านหน้ายังเป๊ะเหมือนเดิมเหมือนไม่ขยับเลย จนแฟนคลับยังเคยสงสัยได้ว่าพอลิซ่าติดกาวไว้ที่ผมหน้าม้ากับหน้าผากเอาไว้หรือไม่ ซึ่งงานนี้ช่างทำผมของเธอก็เคยออกมาบอกด้วยแล้วว่าไม่ใช่กาวแต่อย่างใด แต่เป็นสเปรย์ฝุ่นชนิดบางเบาลงบนผมหน้าม้าก่อนเป่าไดร์ให้แห้ง จากนั้นก็ใช้สเปรย์อยู่ทรงล็อกผมให้ตรงเป๊ะไม่แข็งกระด้าง ทำขั้นตอนนี้ซ้ำกันถึง 3 ครั้งก็สวยเป๊ะแบบลิซ่าได้ ทางนี้ลิซ่าเองก็เคยสร้างปรากฏการณ์ฮือฮามาแล้ว หลังจากที่ได้ปรากฏตัวในงานแบรนด์เครื่องเพชรหรูอย่างบูการีในฐานะ Global Brand Ambassador โดยการทำผมแบบเปิดหน้าผากไม่มีหน้าม้าจนคนอดสงสัยไม่ได้ว่าแบรนด์ใจหนักขนาดไหนลิซ่าถึงยอมออกงานด้วยการเปิดหน้าผากออก เพราะเธอเคยพูดในรายการหนึ่งหลังถูกถามว่าถ้ามีคนจ่ายหมื่นล้านวอนหรือ 200 ล้านบาทไทย จะยอมเปิดหน้าผากหรือไม่ ซึ่งเธอก็ตอบว่าได้ หลังจากนั้นก็ได้มาไลฟ์สดว่าหน้าม้ามีมาตั้งแต่เด็กแค่รู้สึกเบื่อก็เลยลองเอาออก แต่ก่อนไม่มั่นใจ แต่พอลองเอาออกแล้วหลายๆคนบอกว่ามันโอเค ก็เลยมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น จีซูแบ็คพิงค์ต่อกันด้วยสมาชิกแบ็คพิงค์อีกคนสำหรับพี่ใหญ่อย่างคิมจีซูขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในนักร้องนักแสดงสาวที่หน้าสวยมากไม่ว่าจะแต่งหน้าลุคไหนทำผมทรงอะไรก็เข้ากับเธอหมดแต่เห็นแบบนี้เจ้าตัวก็ไม่ค่อยมั่นใจในหน้าตัวเองสักเท่าไหร่นักเพราะเธอเคยบอกว่าตัวเองมีใบหน้าที่เล็กเกินไปไม่มีแก้มเหมือนน้องๆในวงหากเห็นคนอื่นๆในวงจะมีแก้มกันหมดแต่จีซูเป็นคนที่หน้าเรียวเล็กแม้จะดูเป็นโครงหน้าที่สวยได้รูปขนาดไหนแต่สำหรับจีซูเองไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นักเธอจึงได้พยายามที่จะกินรามยอนตอนดึกๆเพื่อให้ตัวเองมีแก้มเหมือนกับน้องๆในวง แชรยองอิจีสาวที่ออกมายอมรับตรงๆเลยว่าขาดความมั่นใจมากสำหรับอีแชรยองหนึ่งในสมาชิกจากวงอิจีซึ่งเคยมีการรายงานว่าเธอไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องของหูและจมูกตัวเองมากเท่าไหร่นักเพราะใบหูที่ค่อนข้างใหญ่แต่หารู้ไหมว่านี่คือเสน่ห์ที่น่าดึงดูดเป็นอย่างมากแต่เรื่องหนึ่งที่เธอเคยออกมายอมรับเลยว่าไม่มั่นใจสุดๆคือเรื่องของผิวตัวเองเนื่องจากในไลฟ์สดเคยมีแฟนคลับเข้ามาบอกว่าตนไม่ชอบสภาพผิวตัวเองมันแย่มากรู้สึกไม่ค่อยมีความสุขเลยแชรยองหลังจากที่ได้อ่านแล้วรู้สึกเห็นใจยอมรับด้วยว่าผิวของเธอเองก็ไม่ได้ดีเหมือนกันได้แต่เปิดใจยอมรับถ้าผิวสวยก็จะรู้สึกมั่นใจมากยิ่งขึ้นพอผิวไม่สวยก็จะเครียดขึ้นมาออกไปข้างนอกก็จะรู้สึกกังวลแต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ให้กำลังใจแฟนคลับด้วยว่าทุกคนมีความชอบหรือความพอใจในผิวตัวเองที่แตกต่างกันฉะนั้นควรเคารพความคิดเห็นซึ่งกันและกันและต้องเปิดใจยอมรับมัน